เมื่อช่วงเช้าวันที่ 29 พฤศจิกายน ที่ตลาดเก่าลานโพนาเกลือ เมืองพัทยาได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมการรักษาความสะอาด สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ทำความสะอาดถนนคนเดินตลาดเก่านาเกลือ ตั้งแต่บริเวณป้อมตำรวจนาเกลือ ไปจนถึงสะพานยาวนาเกลือ เพื่อเตรียมพื้นที่รองรับการจัดงานเดินกินถิ่นนาเกลือปีที่ 15 ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้เป็นวันแรก โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อย และเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษ คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ทั้งนี้เมืองพัทยาได้กำหนดจัดงานเดินกินถิ่นนาเกลือปีที่ 15 ณ ถนนคนเดินตลาดเก่านาเกลือ เริ่มตั้งแต่บริเวณป้อมตำรวจนาเกลือ ไปสิ้นสุดที่สะพานยาวนาเกลือ โดยในปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 2 ถึง 24 ธันวาคม 2566 และระหว่างวันที่ 6 ถึง 14 มกราคม 2567 ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ทั้งหมด 6 สัปดาห์ รวม 12 วัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนในการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนนาเกลือ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ของเมืองพัทยา เพิ่มชั่วโมงค้าขายให้ได้มีพื้นที่สร้างรายได้ด้วยการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่น ซึ่งภายในงานจะมีการออกร้านสินค้า อาหาร ขนม และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวนาเกลือกว่า 200 ร้านค้า Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.